สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรามาโดยตลอด คลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเราก็จะนำเหรียญปั๊มไม่ติด ชนิด1 บาท มาขายมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม เหรียญ2เหรียญนี้ เดิมทีนะครับเราก็มีอยู่4เหรียญ แต่ FC ที่อยู่พัทลุงท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ซื้อไป2เหรียญนะครับ เหรียญละ200 บาทนะครับ เหรียญละ200 บาทนะครับที่วิดีโอนี้เราก็จะมาขายอีก2เหรียญ เหรียญนี้นะครับก็หลังจากที่ทำคลิปวิดีโอไปเมื่อครั้งก่อน ก็มี FC ประจำช่องของเราเลยนะครับคอมเมนต์มาแจ้งเกี่ยวกับราคาการซื้อขายในกลุ่มนะครับ เขาบอกว่าเหรียญปั๊มไม่ติดนี่ เหรียญนี่แหละ4เหรียญนี่แหละที่แบ่งปันไปแล้ว2เหรียญก็เหลืออยู่อีก2เหรียญนี่แหละ เขาว่ามีการซื้อขายกันในกลุ่มราคาเหรียญละ 1,500 บาทนะครับ ทีนี้เรามีเหรียญแต่เราไม่รู้จักช่องทางกลุ่ม ไม่สามารถที่จะไปโพสต์ขายในกลุ่มนั้นได้ เราก็แนะนำ FC ท่านนี้ว่าให้ FC เอาไปขาย ผมเอาแค่800เอง FC ก็ไม่ได้เอาไปขายนะครับ ถ้า FC เอาไปขายขายได้จริงเล็กในกลุ่มเขาเล่นกันจริง ก็ได้กำไร700นะครับ ดังนั้นอาจจะมีอีกหลายๆกลุ่มนะครับ ที่ชอบเหรียญแบบนี้ก็เลยมาทำคลิปวิดีโอขายอีกเช่นเคย จะขายได้เท่าไหร่ก็ช่างนะครับ ผมไม่ติดใจนะครับ ผมจะขายในราคาที่ทางช่องของผมนี่ตกลงกันว่าเหรียญนี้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 แบบนี้จะขายเท่านี้นะครับ ไม่มีเพิ่มไม่มีลด ราคาลดราคาเพิ่มก็จะอยู่ในตัวของเหรียญนะครับ ขายตรงนะครับ คนซื้อก็จะได้ราคาถูก ถึงจะมีบวกค่าส่ง นะครับแต่ ได้เหรียญไปแล้ว ก็สุดคุ้มนะครับ โพสต์ขายในกลุ่ม ก็ถ้ากลุ่มเขาเล่นกันจริงนะครับ ตามที่ FC ท่านหนึ่งพูดนะครับก็ กำไรก็จะมากมาย นะครับ เราจะไม่ไป ลักก้าวก่าย ในส่วนของสิทธิของท่าน เราจะพูดในส่วนของทางช่องของเราคือทางช่องเราจะขายเหรียญละ200เท่านั้น นะครับท่านจะเอาไปขายได้ 400-500 หรือว่า 1,000 1,000 ไอ้ 1,100 1,500 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็น เรื่องของท่านนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผม ดังนั้น เหรียญนี้ก็จะมาขาย เหรียญละ200 บาทนะครับไปดูก่อนนะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญนี้ ไม่ทราบหรอกว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไร แต่ที่ทราบก็คือรุ่นใหม่นี่ สามารถมองเห็นได้อยู่นะครับด้านหน้าพระเศียรใหญ่ นะครับ ด้านหลังก็ มีตัวเลข อาราบิกกับตัวเลขไทย คำว่า1 บาทนะครับ ก็เป็นเงาของ เจดีย์วัด เล็กน้อย แบบเลือนลางนะครับ คำว่าประเทศไทยปีพ.ศ.ตัวเลขพ.ศ.ก็ นะครับ ไม่ค่อยติด นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดเป็นเหรียญหายากนะครับ ปกติแล้วทางช่องของเรานี่ ว่าจะขายเหรียญละ500นะครับแต่ก็มาตกลงกัน นะครับมาตกลงกัน ก็มีคนคัดค้าน500แพงเกินไปกลัวขายไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยมาสรุปได้อยู่ที่ เหรียญละ200 บาทนะครับก็เลย แบ่งปันไป แล้วคู่หนึ่ง นะครับ FC อยู่ที่จังหวัดพัทลุงซื้อไป นะครับ เหรียญที่สองนะครับก็เป็นเหรียญรัชกาลที่10นะครับ หลายๆคนก็ แปลกใจว่า เหรียญของรัชกาลที่10ก็มีแบบนี้ด้วย นะครับก็สามารถ เกิดขึ้นได้ทุกรัชกาลนะครับทุกปีพ.ศ. ทุกรุ่น เพราะว่ามันผลิตผิดพลาด นะครับ เหรียญผลิตผิดพลาด ก็เรียกว่าเหรียญเป็นมาแต่กำเนิด ของการผลิต มันถึงมีราคานักสะสมเขาก็เล่นกัน นะครับ แต่ที่เล่นกันไม่เป็นกระแสรุนแรง ก็คือ มัน ไม่มี ความนิยมสูง นะครับมีความนิยมเฉพาะบางกลุ่ม นะครับ ดังนั้น นะครับ ก็ฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ เหรียญ ปั๊มไม่ติด ก็นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ เป็นเจ้าของ นะครับ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์มาเป็นเจ้าของได้ นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไป ก็รบกวน ท่านผู้ชมเพียง 7 นาทีเท่านั้น ก็เอาไว้พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไปกับการขายเหรียญช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ